สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กนะคะยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ ช่วงนี้นะอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยมาอัพคลิปให้ได้ชมได้ฟังบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนะคะแถวบ้านนะคะ มีการก่อสร้างนะคะ ระบบไฟฟ้า BTS กันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียงดังอึกทึกมากจึงไม่สะดวกนะคะ จึงแจ้งมาณที่นี้แล้วกันว่าช่วงนี้เล็กอาจจะหายหายไปหน่อยนะคะ จากการอัพคลิปนะคะ เนื่องจากมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ จากการก่อสร้างรถไฟฟ้า BTS นั่นเอง อย่าว่ากันอย่าโกรธกันและอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่และติดตามชมต่อๆไปนะคะ จะพยายามหาเวลามาอัพคลิปให้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะมาอัพคลิปกันนะคะ แบบ Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ให้คุณนะเลือกไพ่นะคะ ทั้ง4กองที่อยู่ตรงหน้านะคะ กองที่1ค่ะ กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะคะ ระหว่างนี้ให้คุณมองไพ่ทั้ง4กองนะคะ ให้มองไพ่ทั้ง4กองเลย แล้วก็รวบรวมสติรวบรวมสมาธินะคะ ให้คุณนั้นเลือกไพ่ที่คิดว่าชอบ คิดว่าใช่ คิดว่าถูกใจที่สุด หรือดึงดูดสายตามากที่สุด หรือปิ๊งที่สุด นะคะ เมื่อเลือกไพ่แล้วนะคะ เก็บไว้ในใจนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เล็กจะให้เวลาคุณในการเลือกไพ่กันก่อนนะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนคงมีไพ่นะคะ ที่อยู่ในใจหรือมีคำตอบแล้วนะคะ นับจากนี้ก็ขออนุญาตเก็บไพ่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำทำนายกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีนี้คือเรื่องอะไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ไว้นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ได้ไพ่6ดาบนะคะ แล้วก็1ดาบ ใบสุดท้ายได้8ไม้เท้าพลังงานออกมาดีนะคะนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ บอกว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการได้ที่อยู่ใหม่นะคะ การได้บ้านนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของยานพาหนะ บางคนจะเป็นเรื่องราวของคำว่าการได้ของใหม่ทดแทนของเก่านั่นเองนะคะ อย่างบางคนที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า เรื่องราวเนี้ยจะเป็น ตัวหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะได้อะไรเป็นของตัวเองขึ้นมาซึ่งอย่างน้อยเนี่ยอย่างความที่ว่าขึ้น1ดาบนะคะตรงนี้นะมี1ดาบแปลว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า1ปีกว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของของมันหรือต้องใช้เวลามากกว่านั้นในการที่จะตัดสินใจว่าคุณจะซื้อดีไหมหรือจะเช่าต่อไปดีในกรณีของคนที่สนใจเรื่องการเช่าบ้านแล้วก็เช่าบ้านก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะคะอาจจะใช้เวลามากกว่า1ปีขึ้นไปในเรื่องของการตัดสินใจจะซื้อนะคะแต่ในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะคะเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือบ้านเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นที่ดีจะเป็นตัวผลักดันที่ดีที่จะทำให้คุณนั้น มีใจนะคะมีไฟที่อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองหรือ ครอบครัวนะคะซึ่งคุณมีคำตอบว่า กับเรื่องนี้นะคุณจะต้องขยันมากขึ้นคุณอาจจะต้องอดทนมากขึ้นคุณจะต้องรู้จักพัฒนาตัวเองมันเป็นไปตามอัตโนมัตินะคะเพราะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนับจากเนี้ยคุณจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วนะคะบางคนนะเมื่อมีโอกาสได้ที่อยู่นะคะนะก็จะมีโชคเรื่องงานตามมาซะอย่างนั้น นะคะตามมาด้วยนะคะเป็นเรื่องของโอกาสในการได้งานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่บางคนเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่นะคะงานมีโอกาสที่จะขยายตัว มีโอกาสได้ รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆนะคะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าหรือเจ้านายบางคนโชคดีกว่านั้นนะคะมีโอกาสได้ทำงานหรือติดต่อกับต่างประเทศนะเป็นไปได้บางคนก็จะเป็นเรื่องเมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปคือการได้รถใหม่นะคะหรือการได้ เดินทางนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ได้เดินทางไกลนะคะหรือระยะใกล้ซึ่งแล้วแต่ถามดูแต่ละคนนะบางคนก็อาจจะถึงขั้นไปต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะมีเกณฑ์ นะคะ อย่างบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะอย่างบางคนในเรื่องของการงานเขาบอกว่างานจะเจอเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงซึ่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี้ยเป็นเรื่องของการพัฒนานะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาเป็นการก้าวหน้ากับตัวเองนะคะได้ตำแหน่งนะคะได้งานใหม่ใครที่ว่างงานอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นที่ดีขึ้นที่โตขึ้นนะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจทางการงานนะคะมอบหมายความสำคัญทางการงานให้นะคะส่วนกรณีนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เลือกไพ่กล่องนี้นะในกรณีที่เป็นงานของตัวเองคุณหรือมีกิจการเป็นของตัวเองคุณจะมีโอกาสที่จะพัฒนาขยับขยายเรื่องของหน้าที่การงานเข้าไปอีกนะคะเช่นการเพิ่มสาขา นะคะ การขยายแฟรนไชส์ในกรณีที่มีนะ บางคนก็จะเป็นการได้ลูกน้องใหม่มาเพิ่มเติม นะคะนะเป็นอย่างนั้นนะ บางคนเป็นการโยกย้ายสถานที่การปรับปรุงพื้นที่ในการทำงาน พื้นที่งานใหม่หรือได้ที่ในการทำงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างบางคนเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วในเรื่องของการซื้อรถนะคะ มีโอกาสที่จะได้ซื้อรถใหม่นะคะ มีโอกาสนะคะนะ ว่ากันไปตามนี้นะคะ เอาละค่ะ คิดว่าจบแล้วนะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ Pick a Card หนึ่งข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณนั้นคือเรื่องอะไรได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัพคลิปดีๆให้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่2 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณนั้นคือเรื่องอะไรนะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ได้ไพ่ Magician ค่ะ9เหรียญ นะคะ แล้วก็ The Lover นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ บ่งบอกว่าก่อนสิ้นปีนี้นะ คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นการเรียนรู้ที่ก่อให้เกิดลาภผลนะคะ แต่การเรียนรู้นั้นๆ คุณอาจจะต้องมีการศึกษาข้อมูล มีการหาข้อมูลก่อนที่จะมีการตัดสินใจนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละไอ้สิ่งที่คุณเรียนค่ะ คุณจะได้จะประโยชน์จากมันแน่นอน แต่ขอให้คุณเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าด้วยความได้ Magician มีโอกาสการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แน่นอนค่ะ คุณเป็นคนเรียนรู้ไว นะคะ สนใจเร็ว แต่จะยั่งยืนไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนเป็นคนที่สนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ การเรียนรู้ของคุณนะคุณจะเรียนรู้ลงไปอย่างลึกเลยแหละนะคะ คุณอาจจะต้องเตรียมตัวเองนะคะ แล้วก็วางแผนกับตัวเองว่า คุณจะมีเวลาในการที่จะเรียนรู้มันนานแค่ไหน คุณให้เวลาในการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ นานแค่ไหน ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะต้องมีการปักธงหรือตั้งใจอะไรไว้วางแผนอะไรกับตัวเองไว้นะคะ เพราะไพ่กองที่2ได้ Magician ใบแรกนะคะ บ่งบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้น มันจะต้องมีเรื่องของการค้นคว้าหาข้อมูล การศึกษาข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลหรืออะไรต่างๆที่คุณคิดจะศึกษาเนี่ยนะคะ คุณมีการคัดสรรอย่างดีแน่นอนค่ะ คุณจะได้ประโยชน์จากมันแน่นอนนะคะ บางคนเป็นเรื่องของอะไรบ้าง มีเหรียญด้วยนะคะ มี9เหรียญแปลว่ามันเป็นเรื่องของ บางคนเป็นเรื่องของการลงทุน นะคะ การลงทุนที่ว่านี้นะคะ มันมีทั้งการลงทุน ที่ลงทุนแบบเก็งกำไร นะคะ อาจจะเป็นการเล่นหุ้นเล่นกองทุน การลงทุนในตราสารหนี้ตราสารทุน กองทุนหรือจะเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็มีโอกาสนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการสนใจในเรื่องของการซื้อที่ดิน นะคะ การซื้อที่ดินการสร้างความมั่นคงกับตัวเอง หรืออาจจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งบางคนเนี้ยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการ ลงทุนซื้อบ้านซื้อรถอะไรกันไว้แล้วนะคะ หรือซื้อที่ดินอะไรไว้เนี่ย ก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นเรื่องของคุณอาจจะเป็นไทยเลยนะคะ คือปิดยอดส่งบ้านส่งรถหมดครบหมดสิ้นนะคะ ก็จะเป็นการเคลียร์นะคะ เคลียร์และคลีนในเรื่องภาระด้าน ที่ดินที่อยู่อาศัยหรือรถอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณก็จะเคลียร์และคลีนและเรื่องดีๆของคุณคือคุณเป็นไทแล้วปลดล็อกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อยากจะทำเรื่องของ graphic design การทำตัดต่องานเสริมงานอดิเรกนะคะ เพราะว่าคุณมีธงเอาไว้ในใจว่าการเรียนรู้ของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการหาช่องทางเพิ่ม การสร้างรายได้เพิ่มอย่างนี้เป็นต้น ก็มีโอกาสนะคะ ถามว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะคะ แต่ขอให้คุณเลือกให้ดี แล้วก็วางแผนกับตัวเองให้ดีว่าคุณจะเรียนรู้กับมันเท่าไหร่ นะคะ ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ และคุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้เงินจากตรงนี้เท่าไหร่ อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนนะคะ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณบอกได้เลยว่าได้ The Lover ได้9เหรียญ คุณได้รับผลกับมันแน่นอน นะคะนะบางคนก็เป็นเรื่องของความรักเพราะ The Lover มานะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้เรียนรู้ได้รู้จักผู้คนใหม่ๆ คบคนใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน สามารถพัฒนาเป็นความรักได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ นะคะ หรือ ถ้าไม่สามารถเป็นในทางความรักได้ คุณก็จะได้กัลยาณมิตรที่น่ารัก นะคะ ที่พูดคุยกันรู้เรื่องเข้าใจมีงอแงกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ภาพรวมก็คือถือว่าเป็นในทิศทางที่เข้าใจกัน นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณนั้นหวั่นไหวกระชุ่มกระชวยด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างบางคนเป็นเรื่องของการเงิน จากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนคุณได้รับเงินมาก้อนหนึ่งเนาะแล้วคุณก็จะมีการแบ่งเงินนะคะ แบ่งเงินออกเป็นออมบ้าง หรือลงทุนบ้าง หรือมีการจัดสรรเงินเอาไว้เป็นส่วนๆด้วยกันนะคะ ซึ่งแน่นอนล่ะคุณมีการศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเอาไว้แล้ว ก็คุณทำตามแผนของคุณได้เลยนะคะ เพราะแผนหรือ ข้อมูลที่คุณหามาหรือแผนการที่คุณวางไว้อะค่ะ มันจะเกิดผลดีในระยะยาวนะคะสำหรับกับตัวคุณเองนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณนั้นคือเรื่องอะไรได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัพคลิปให้ชมให้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่ 3 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ของคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ได้เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นน้องหมานะหน้าตาสดใสเชียว ใบที่ 2 ได้ Strength นะคะ ใบที่ 3 ได้ 10ไม้เท้านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เขาบอกว่า เรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ เรื่องดีๆของคุณก็คือเรื่องที่คุณคิดหวังตั้งใจไว้ คาดหวังอะไรไว้ ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ คุณเป็นคนที่มองภาพการอะไรได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดี คุณรู้ว่าเรื่องที่คุณคาดหวังอะค่ะ เรื่องที่คุณต้องการให้มันสำเร็จอะมันเป็นยังไง คุณรู้ว่าควรจะทำแบบไหน ควรจะใช้อะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนบางเรื่องนะคะ อาจจะยากไปสำหรับคุณ คุณอาจจะต้องอาศัยตัวช่วยนะคะ คุณก็จะรู้แหละว่า คุณจะเข้าหาใครที่จะพอให้ช่วยเหลือนะคะ ที่จะพอให้ความช่วยเหลือคุณ หรือพอที่จะให้การสนับสนุนคุณนะคะ คุณเป็นคนฉลาดในการเข้าหาคน คุณเป็นคนฉลาดในการปรับตัวมากๆเลยนะคะ คุณมีทักษะในด้านจิตวิทยานะคะ คุณเป็นคนพูดเก่งแล้วหน้าตาคุณสดใสอะค่ะ เวลาคุณพูดอะไรคนจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดนะคะ เขาจะคล้อยตามในสิ่งที่คุณพูดนะคะ คุณสามารถทำตัวน่าสงสารก็ได้ คุณสามารถทำตัวสดใสน่ารักก็ได้ ซึ่งแบบต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนที่ไหวพริบดีนะคะ คุณมองออกว่าการจะเข้าหาคน คุณจะเข้าหาคนเนี้ย คุณจะต้องวางตัวแบบไหน คุณจะทำตัวแบบไหนนะคะ ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้เราเกริ่นแล้วว่าคุณเป็นคนฉลาดนะคะ และรู้จักเข้าหาคน เรื่องบางเรื่องอะค่ะ คุณจะรู้ว่าอย่างเรื่องเนี้ย อย่างเรื่องงานอย่างเงี้ยนะ ติ้งต่างนะ เรื่องงานอะ อย่างเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่างานตัวเนี้ยมันยากไปสำหรับคุณ แต่คุณอยากทำให้มันสำเร็จอะเนาะ เพราะฉะนั้นคุณมีธงอยู่ในใจแล้วอะค่ะ ว่าคุณจะต้องทำให้มันสำเร็จ ทีเนี้ย งานตัวเนี้ยมันมีความยาก คุณก็จะมีทักษะในการเข้าหาคน เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้างแหละ ปรึกษาผู้รู้บ้างแหละว่าตรงเนี้ยมันจะแก้ไขยังไง จะทำยังไงให้มันเกิดความสำเร็จอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เขาก็จะบอกคุณ เพราะความที่คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่ใครๆเขาก็จะเอ็นดูคุณนะคะ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือ support ของคุณทำให้งานนั้นๆที่ว่ายากอะค่ะ มันก็ดูง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละงานตัวนั้นนะคะ ก็จะตรงตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้นะคะ สิ่งอะไรที่คุณรอคอยคุณจะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่า บางอย่างที่คุณได้รับมาสิ่งที่คุณคาดหวังบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะกิจธุระหรือหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณแบกไว้มันอาจจะหนักเกินไปอะค่ะคุณอาจจะมีนะคะขอคำปรึกษานะคะหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าซึ่งเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะแต่ใน 100% นะคุณอาจจะต้องยอมรับนะคะยอมรับความยากยอมรับอุปสรรคตรงนั้นสัก 70% อีก 30% ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแน่นอนอะมันทำให้หน้าที่หนักๆหรือภารกิจหนักๆความรับผิดชอบหนักๆของคุณจะค่อยๆคลายตัวลงนั่นเองแต่แน่นอนว่าเรื่องดีๆของคุณก็คือไอ้เรื่องยากๆที่คุณจะต้องเจอค่ะคุณจะใช้ความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะความฉลาดของตัวเองในการที่จะขอความช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ทำให้ไอ้ที่แบกๆหนักๆอะค่ะมันจะค่อยๆคลายตัวลงและสามารถสำเร็จไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ บางคนจะเป็นเรื่องของ การหันหลังให้กับอดีต ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอแรงกดดันอะไรบางอย่าง นะคะเจอความที่ไม่ชอบใจอะไรหลายๆอย่าง คุณหันหลังให้กับอดีต หันหลังให้กับความไม่น่ารื่นรมที่ผ่านมา หันหลังให้กับความกดดันที่คุณเจอนะคะและคุณใช้พลังความแอคทีฟของตัวเองคือพลังของความฝันพลังของความหวังพลังของความคิดบวกของคุณนะคะเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวผลักดันให้คุณก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ก้าวไปสู่สิ่งที่คุณสนใจสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันรออยู่ข้างหน้านะคะคุณจะสำเร็จนะคะ อีกเรื่องนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะเจ็บป่วยมานะคะจากหน้าไพ่รู้สึกแบบนั้นนะคนที่เจ็บป่วยมาเรื่องดีๆของคุณนับจากนี้คุณจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแต่คุณก็ยังคงต้องปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนั้นนะอาจจะเป็นหมอหรืออาจจะเป็น นักกายภาพนะคะหรือผู้เชี่ยวชาญในโรคนั้นๆนะคะผู้ที่มีชำนาญเฉพาะทางนั้นๆของโรคนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพของคุณนั้นไปในทางที่ดีขึ้นแต่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการที่ ต้องปฏิบัติเนาะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเขานะคะแต่เชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาแนะนำคุณสิ่งที่เขาบอกคุณนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดและจะทำให้คุณไป เจอเป้าหมายความสำเร็จที่ดีขึ้นนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3 Pick a Card ในเรื่องที่ว่าเรื่องดีๆของคุณนะคะก่อนสิ้นปีนี้คือเรื่องอะไรได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะถ้ามีโอกาสจะมาอัพคลิปดีๆอีกนะคะแต่สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่ 4 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆก่อนสิ้นปีนะคะ ของคุณนั่นคือเรื่องอะไรนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ไว้นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ได้ไพ่ราชินีดาบนะ ใบที่ 2 ได้ Emperor นะคะ ใบสุดท้ายได้ 1 ไม้เท้านะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ กองที่ 4 นะคะ เรื่องดีๆก่อนสิ้นปีของคุณนั่นคือเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณเองนะคะ เรื่องดีๆก็คือ คุณเป็นคนที่ดาราชินีเหมือนดาบนะ แปลว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีความเด็ดขาดนะคะ ทำอะไรเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ในความที่เป็นราชินีดาบ คุณจะทำอะไรด้วยความยุติธรรมนะคะ คุณคิดว่าแบบนี้คือถูกต้องคุณก็คิดว่าจะทำนะคะนะ คุณคิดว่าสิ่งนี้ดีก็คือทำ ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าคุณดื้อเนาะ แต่ในความดื้อของคุณน่ะ มันเป็นเรื่องของความดื้อจนได้ดี ดื้อจนจะเอาให้ได้นะคะ ดื้อจนสำเร็จนะ ว่ากันอย่างนี้นะ จากหน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่าความคิดและการกระทำรวมถึงการตัดสินใจของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่น่า ลิ้มลอง น่าค้นหา มีอะไรบางอย่างความสำเร็จของคุณรออยู่ตรงหน้านะคะ แม้ว่าระหว่างทางความสำเร็จของคุณนั้นจะเจอความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อย แต่ความรอบคอบ ความเด็ดขาด ความจริงจังชัดเจนของคุณ จะสร้างความโดดเด่น นะ จะสร้างความโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่หรือคนที่เห็นคุณเนี่ยนะคะ ว่าตัวตนคุณเป็นแบบนี้แหละนะคะ จะนำพาความก้าวหน้าโอกาสความสำเร็จในชีวิตมีสูง โอกาสดีๆจะเข้ามาผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่า จะให้การสนับสนุนยอมรับและพร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณ เพียงแค่คุณเอ่ยปาก บางคนก็ไม่ได้เอ่ยปากเลยเขายื่นข้อเสนอมาให้ด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งระหว่างคุณกับผู้ใหญ่นะคะ มองไปทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะธาตุมันเกื้อกูลกันเนาะตำแหน่งธาตุเกื้อกูลกันนะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ ก่อให้เกิดลาภผล อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือกิจธุระบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องลาภผลต่างๆนะคะ มันเป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างคุณกับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งข้อตกลงลาภผลต่างๆเนี่ย มันจะไปในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มประสบความสำเร็จ นะคะ ประสบการณ์ที่คุณมีกับการมองทางของผู้ใหญ่นะคะสองสิ่งนี้ผนวกรวมกันก่อให้เกิดลาภผลดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจการงานกิจธุระลาภผลต่างๆนำพาไปสู่ความก้าวหน้าความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ แต่สำหรับบางคนนะคะวิถีของคุณในช่วงนี้เหมือนถูกกำหนดว่าจะต้องถูกชี้นำหรือชี้แนะจากผู้อื่นซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าคุณไม่ได้ชอบหรอกสถานการณ์นี้คุณอาจจะไม่ได้ชอบนะคะ ขออนุญาตเนาะคุณอาจจะไม่ได้ชอบสถานการณ์นี้นะคะแต่สถานการณ์นี้ค่ะ แต่สถานการณ์นี้จะนำพานะคะจะนำพาคุณนะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะคะผู้ใหญ่จะเป็นทั้งแรงกดดันและก็เป็นแรงผลักดันที่ดีทำให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีๆรอคุณอยู่นั่นก็คือความก้าวหน้า ความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำแต่ถ้าได้ลองทำคุณอาจจะรู้สึกชอบและทำได้ด้วยนะคะนะบางคนเป็นเรื่องของการมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่หนึ่งไม้เท้า งานใหม่นะคะลูกค้าใหม่ นายใหม่หัวหน้าใหม่ นะคะซึ่งเหล่านี้นะคะจะพิสูจน์ความสามารถ ของคุณเองนะคะบางคนเป็นเรื่องของการได้ติดต่อนะกับต่างประเทศนะคะหรือลูกครึ่งต่างชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเป็นลาภผลทางกิจการงานหรือกิจธุระแหละนะว่ากันไปนะคะขอให้คุณได้ลองสำหรับคนที่ยังไม่เคยเนาะไม่ได้เคยทำอะไรแบบนี้เลยเจอผู้ใหญ่กดดันโน่นนี่นั่นคุณอาจจะบ่นบ่นบ่นไปก็ได้แหละแต่รู้ไหมว่าอันนั้นแหละคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับและคุณจะสามารถสานต่อมันนับจากนี้เป็นต้นไปนับวันนี้ก็คือนับไปเรื่องหนึ่งเนาะก็คือนับหนึ่งกับมันนะคะแต่เมื่อคุณได้ลองทำมันจะกลายเป็นนับ1 2 3และ4มันจะค่อยๆก้าวไปอย่างช้าๆทีละก้าวทีละก้าวนะคะนะแต่ว่าทุกๆก้าวที่คุณจะได้เจอนั่นคือทุกๆก้าวที่บ่งบอกความสำเร็จเหนื่อยหน่อยยากหน่อยแต่คุณทำได้ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถแค่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพราะว่าลึกๆของคุณเป็นคุณเองก็เป็นคนที่มีความกล้าพอสมควรนะคะแต่แค่คุณรู้สึกจะไม่ชอบแค่ความกดดันเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆนะคะก่อนสิ้นปีของคุณนั้นคือเรื่องอะไรได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะถ้ามีโอกาสดีๆก็จะมาอัพคลิปให้ได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะแต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ